ตึง ทางการทหารทำการทดลองยิง ปืน นี่เป็นเกม FPS ที่ภาพสมจริงที่สุด อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันยิงอะไรวะเออทำไมก๊อฟมันยิงแล้วมันดูน่ากลัว
ไอ้ก๊อฟเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไอ้ก๊อฟ
ตายแล้ว โอ้ย ท็อปบนโดน อย่าเพิ่งยิงทำไม
นี่
อย่าเพิ่งยิง
เป็นเกม FPS ที่สมจริงที่สุด
โอ้ไม่โดนอยู่ดี้
โอ แม่งอยากจะเล่นเกมเลยดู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 โอ้โห เหมือนจริงสัตว์อะ
เอางี้นี่โอ้ถ้าเอาจริงนะนี่
ป่านนี้ยายฟิล์มโดดลงไปแล้วมั้ง
เฮ้ยไม้ กระเด็นไอ้เหี้ยไม้ มึงยิงอะไรขอบยิงโดนขอบพอดีมึงจะยิงขอบดิ
ซูม ซูม
มึงไม่แม่นมึงอย่ายิงดิ
ไอ้ไม้เคี้ยแม่ง
เดี๋ยวเพื่อนมึงเครียดอีก
เฮ้ยเจอ Angry Bird ยิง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 
เออมันลวงเอาละ แกมันจะหมด
เจอ Angry Bird ยิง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 
หมดแล้วแหละแก